ดๆไม่สามารถทำอะไรเราได้ เพราะเราอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัย แต่เราจะมองความรู้สึกนั้น มองความคิดนั้น ที่เห็นมันแสดง และมันก็ดับหายไป มันแสดง และมันก็ดับหายไป โดยที่ตัวเราไม่ได้เข้าไปตัดสิน โดยที่ตัวเราไม่ได้เข้าไปแสดง แต่เราจะมองเขา ด้วยจิตใจที่ผ่อนคลาย หลังจากนั้น ให้คุณดื่มด่ำกับภาวะอารมณ์ ที่คุณได้อยู่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของตัวของคุณเอง เมื่อคุณรู้สึกเอิบอิ่ม เบิกบาน สดชื่น แจ่มใสกระปรี้กระเปร่า ให้คุณพูดคำว่า ฉันคือใคร ให้คุณพูดออกมาเลยค่ะว่า ฉันคือใครและระบุตัวตนของคุณ และใส่ความรู้สึกของภาวะอารมณ์ตรงนั้นในตัวที่คุณเป็น ดื่มด่ำกับอารมณ์ตรงนั้น ที่เป็นตัวตนของคุณ ที่เป็นคนที่คุณตั้งใจเป็น ตั้งใจที่เกิดมาใช้ชีวิตเนี้ย ฉันคือคนคนนี้ แล้วมันสร้างความรู้สึกเนี้ยทำให้ฉันรู้สึกว่า เฮ้ย การเกิดมาของฉันในครั้งเนี้ย ฉันได้กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะแสดงจุดประสงค์ กล้าที่จะสื่อความหมายของการที่ฉันได้เกิดมาหนึ่งชีวิต ระบุลงไปนะคะ พอคุณระบุตรงนี้เรียบร้อยแล้วให้คุณซึมซับและดื่มด่ำกับความรู้สึกนั้น